สวัสดีครับ วันนี้ pannana จะมาสปอยหนังเรื่อง The New King of Comedy เรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่รักในการแสดงหนังมาก แต่เธอนั้นเป็นได้แค่ตัวประกอบและโดนดูถูกมานานกว่า 10 ปี ไม่มีใครสนับสนุนเธอ แถมยังโดนหลอกจนเสียใจ เธอจะได้เป็นนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม และหลุดพ้นจากบทตัวประกอบได้หรือไม่ ไปรับชมกันได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรา และคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลย รูเหม่ง เธอมีความฝันว่าอยากเป็นนางเอก แต่เธอนั้นก็เป็นได้แค่ตัวประกอบมา 10 ปีแล้ว รูเหม่งเดินมาเจอลุงคนหนึ่งโดนรถชนบาดเจ็บอยู่ เธอจึงเดินเข้าไปบอกว่าลุงแสดงไม่เนียนเลย โดนรถชนมันต้องแสดงสีหน้าให้ดูเจ็บกว่านี้ รูเหม่งเลยทำท่าให้ดูว่าคนเจ็บต้องแสดงแบบไหน ในระหว่างที่เธอกำลังพูดอยู่ เลือดกำเดาก็ไหลออกมาจากจมูกของลุง ลุงเจ็บจริงๆ ลุงไม่ได้แสดง แต่แล้วลุงก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวและสลบไป ในขณะที่รูเหม่งทำหน้ามึนงง รถพยาบาลก็มารับตัวลุงไป ที่กองถ่ายแห่งหนึ่ง รูเหม่งกำลังแสดงเป็นตัวประกอบที่ประสบอุบัติเหตุ นักแสดงทุกคนกำลังร้องตะโกนอย่างเจ็บปวด แต่เธอเงียบกริบ แสดงออกมาแค่สีหน้า ผู้ช่วยผู้กำกับเลยสั่งคัด แล้วถามรูเหม่งว่าทำไมไม่แสดงให้ดีกว่านี้ ปากมีทำไมไม่ตะโกน เธอเถียงกับผู้ช่วยว่าเธอนั้นแสดงได้สมบทบาทมากกว่าคนอื่นอีกนะ รูเหม่งเลยเหยียบเท้าผู้กำกับสุดแรง ผู้กำกับยืนนิ่งสนิทเพราะเจ็บจนจุก รูเหม่งเลยบอกไปว่าคนเจ็บไม่จำเป็นต้องร้องเสียงดัง ผู้กำกับโมโหและไล่เธอออกไปจากกองถ่าย มีรถตู้ขับมาตามหานักแสดงเพื่อเล่นเป็นศพและห้ามล้างหน้า2 วัน มีใครสนใจบ้าง แต่ค่าจ้างน้อยมากจึงไม่มีใครอยากจะรับ รูเหม่งยกมือขึ้นและบอกว่าอยากจะเล่นและไม่คิดค่าตัว เขาจึงตอบตกลงและพาเธอขึ้นรถไปในวันเกิดของพ่อรูเหม่ง เธอยังแต่งตัวเป็นศพอยู่ ทำให้พ่อไม่พอใจ และพูดว่าการเป็นนักแสดงของแกมองไม่เห็นอนาคตเลย แต่รูเหม่งก็ยังยืนยันที่จะเป็นนักแสดงต่อ พ่อเลยไล่เธอออกจากบ้านไป ในกองถ่ายระหว่างพักกอง หลี่หยางเข้ามาทักรูเหม่ง บอกว่าชอบการแสดงของเธอ เพราะดูแล้วเข้าถึงอารมณ์ดี หลี่หยางเห็นหนังสือที่รูเหม่งอ่านอยู่ เขาบอกว่าชอบเรื่องนี้มาก และชวนเธอมาซ้อมบทละครเรื่องนี้กันดู ทั้งคู่แสดงได้สมบทบาทและเข้าขากันมาก หลี่หยางเหมือนจะแอบชอบเธอ แต่ในตอนนั้นเอง ชาลีแฟนของรูเหม่งก็มารับเธอกลับบ้าน หลี่หยางก็เลยอกหักไปตามระเบียบ ชาลีมาส่งเธอที่หอพักและแวะมากินอาหารที่ห้องกัน ทั้งคู่กำลังเก็บเงินเพื่อจะแต่งงาน รูเหม่งพักอยู่กับรูมเมทชื่อเสี่ยวหมี่ เธอสวยและหุ่นดีมาก จนชาลีแอบมองเธออยู่ตลอดเวลา นางเอกเห็นอย่างนั้นเลยดุเขาไปวันต่อมาหลูเหม่งได้มาทำศัลยกรรมกับหมอคนหนึ่ง เธอเอารูปให้หมอ แต่หมอดันดูผิดรูป ไปดูรูปลิงกอริลลาเฉยเลย พอศัลยกรรมเสร็จจึงทำให้หน้าของหรูเหม่งเสียโฉม หมอเลยจะแก้หน้าให้ใหม่ แต่ปรากฏว่าหน้าของหรูเหม่งนั้นขี้เหร่กว่าเดิมอีก แต่เซียวมี่ก็ชมว่านางเอกสวย สวยจนไม่กล้ามองหรูเหม่งมาแคสบทสโนไวท์เมื่อผู้กำกับเห็นหน้าเธอก็ถูกใจให้เธอมาแสดงหนังเรื่องนี้หรูเหม่งดีใจมากคิดว่าจะได้เล่นเป็นสโนไวท์แต่ที่จริงแล้วบทที่เธอได้รับนั้นกลับเป็น stand-in ของแม่มดที่โดนเหล่าคนแคระรุมกระทืบต่างหากล่ะมาโครที่แสดงเป็นสโนไวท์เขาเป็นนักแสดงที่อีโก้สูงชอบเถียงผู้กำกับขี้บ่นและแสดงไม่ค่อยตรงกับบทที่วางไว้หลังจากที่มาโครแสดงเสร็จเขาเดินมาเจอหรูเหม่งที่นั่งกินข้าวอยู่ทั้งคู่มองหน้ากันมาโครหงุดหงิดจึงเตะกล่องข้าวของเธอปลิวและเดินจากไปหรูเหม่งได้แต่ยืนงงว่าทำอะไรผิดว่าในระหว่างที่หรูเหม่งกับเซียวมี่กำลังเดินคุยกันอยู่ก็มีโปรดิวเซอร์มาชวนให้ไปถ่ายหนังหรูเหม่งดีใจมากจึงตอบตกลงแต่โปรดิวเซอร์บอกว่าไม่ได้ชวนเธอแต่ชวนเสี่ยวมี่ต่างหากล่ะหรูเหม่งหน้าแตกและเสียใจมากหลังจากเสี่ยวมี่ได้เป็นนักแสดงจนมีชื่อเสียงก็ย้ายออกจากห้องของหรูเหม่งเธอยังคงเสียใจอยู่จึงมาระบายให้ชาลีฟังหรูเหม่งมั่นใจในการแสดงของเธอเลยคิดจะส่งใบสมัครไปทั่วประเทศเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าการแสดงที่แท้จริงมันเป็นยังไงแต่ไม่ว่าหรูเหม่งจะแสดงดีแค่ไหนก็ไม่ถูกใจผู้กำกับสักครั้งเดียวเส้นทางสู่การเป็นนางเอกของเธอช่างเลือนลางชาลีต้องการใช้เงินเป็นจำนวนมากหรูเหม่งรู้สึกเห็นใจจึงหางานทำเพิ่มเติมโดยการขับรถส่งของเป็นกรรมกรแบกหามเพื่อนำเงินมาให้แฟนเธอพยายามแสดงทุกเรื่องโดยความตั้งใจแม้จะเป็นแค่ตัวประกอบที่โดนด่าอยู่เป็นประจำหรูเหม่งมากองถ่ายเรื่องสโนไวท์อีกครั้งเธอแสดงเป็นรูปปั้นที่ยืนอยู่เฉยๆมาโครก็ยังคงเล่นนอกบทแถมยังหัวร้อนไม่ฟังผู้กำกับหรูเหม่งหาวออกมาเพราะพักผ่อนน้อยมาโครจึงเดินมาหาเธอแล้วถามว่าหาวทำไมเขาได้กลั่นแกล้งเธอโดยการพาไปข้างนอกและถีบจนตัวเปื้อนดินเขาบอกทีมงานว่าหรูเหม่งไม่พร้อมแสดงต่ออย่ามัวเสียเวลากับเธอและไปถ่ายหนังกันต่อดีกว่าหรูเหม่งจึงได้แต่นอนเสียใจแม่ของหรูเหม่งโทรมาหาแล้วถามว่าทำงานเป็นยังไงบ้างเธอโกหกแม่ว่าราบรื่นดีทุกคนนิสัยดีและดูแลเธอดีมากๆเพราะไม่อยากให้แม่เป็นห่วงเธอนั่นเอง ระหว่างที่รูเหม่งกำลังจะกลับหลี่หยางก็มาทักเพราะเป็นห่วงเขาเห็นหน้าเธอมีรอยช้ำที่โดนมาโคทำร้ายมาเขาโมโหและคิดจะไปเอาคืนรูเหม่งก็ห้ามไว้เพราะเธอยังอยากได้เงินอยู่เพื่อเอาไปให้แฟนยังไม่อยากโดนไล่ออกวันต่อมามาโครก็ยังอีโก้สูงไม่สนใจบทและเล่นตามใจตัวเองอยู่เขาเถียงกับผู้กำกับเช่นเคยทำให้การถ่ายหนังไม่เดินหน้าผู้กำกับเลยสร้างเรื่องว่ารูเหม่งที่มาโครแกล้งไปเมื่อวันก่อนเสียใจฆ่าตัวตายระหว่างนั้นมาโครเห็นรูเหม่งใส่ชุดแดงยืนอยู่ข้างกำแพงเขาตกใจมากเพราะคิดว่าเธอเป็นผีแล้วรูเหม่งก็เข้ามาหลอกจนเขาตกใจฉี่แตกผู้กำกับจึงสั่งคัดและได้ภาพที่ผู้กำกับต้องการคนอีโก้สูงไม่ฟังใครต้องเจอแบบนี้แหละมาโครแค้นรูเหม่งมากที่มันหลอกเขาจึงด่าเธอแต่ผู้กำกับเริ่มทนไม่ไหวจึงไล่มาโครออกจากการเป็นนักแสดงมาโครขอโอกาสอีกครั้งแต่ผู้กำกับก็ไม่ฟังและไล่เขาไประหว่างที่มาโครกำลังเดินกลับบ้านก็เจอกับพ่อแม่ของรูเหม่งแม่บอกว่าครอบครัวของเธอทุกคนชอบการแสดงของมาโครมากรูเหม่งก็เป็นแฟนคลับของเขามาโครเหมือนจะตาสว่างและเริ่มคิดได้เขาบอกกับทุกคนว่ารูเหม่งมีความตั้งใจมากต้องได้เป็นนักแสดงที่ดีได้อย่างแน่นอนรูเหม่งเข้าไปกอดมาโครอย่างซาบซึ้งใจหลี่หยางมาหารูเหม่งและนำเงินมาให้เธอหลี่หยางเป็นคนมีฐานะร่ำรวยเป็นคนดีชอบการแสดงมากๆเขาบอกเธอว่าจะไม่ได้มาแสดงหนังแล้วเพราะต้องไปทำงานต่อต่างประเทศหลี่หยางสารภาพรักกับรูเหม่งแต่เธอคิดกับเขาแค่เพื่อนเท่านั้นรูเหม่งบังเอิญเจอกับชาลีเดินอยู่กับผู้หญิงคนอื่นที่ผ่านมาชาลีหลอกคบเธอเพื่อจะเอาเงินไปใช้เปย์สาวๆเธอเสียใจมากที่โดนนอกใจทั้งคู่ทะเลาะกันชาลีตบหน้าเธอและเดินจากไปมาโครกลายเป็นดาราตกอับถูกลดบทบาทเป็นเพียงตัวประกอบแต่เหมือนโชคชะตายังไม่ทอดทิ้งเขาคลิปที่เขาแสดงเป็นสโนไวท์แล้วฉี่แตกกลายเป็นกระแสไวรัลขึ้นมาผู้คนต่างชื่นชมและชื่นชอบเขามากๆทำให้มาโครกลับมาดังอีกครั้งเขาได้ออกสัมภาษณ์รายการทีวีและได้ขอบคุณรูเหม่งที่ทำให้เขาตาสว่างและกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งมาโครแวะมาหารูเหม่งที่บ้านเขาบอกเธอว่าเธอนั้นจะได้แสดงหนังเรื่องใหม่ของโจชิงฉือแต่รูเหม่งบอกว่าตอนนี้เธอเลิกแสดงหนังแล้วไม่ฝันที่จะเป็นดาราดังแล้วเพราะท้อแท้ที่โดนปฏิเสธและดูถูกมาตลอด10 ปี มาโครบอกว่าเธออย่าเพิ่งทิ้งความฝัน เพราะเธอแสดงหนังได้ดีมากจริงๆ รู้เหม่งฮึดสู้อีกครั้ง ครั้งนี้พ่อกับแม่ก็สนับสนุนเธอเต็มที่ รู้เหม่งมาออดิชั่นหนังเรื่องใหม่ และได้พบเจอกับคนเก่งๆมากมาย เธอเริ่มประหม่าเพราะความสามารถและหน้าตาเธอไม่โดดเด่น แต่เมื่อถึงรอบที่ต้องแสดงบทบาทสมมุติ รู้เหม่งก็จินตนาการถึงเหตุการณ์ในวันที่เธอจับได้ว่าแฟนนอกใจ รู้เหม่งแสดงได้ดีมาก กรรมการจึงให้ผ่านเข้ารอบเพื่อไปเป็นนักแสดงหลักของเรื่อง ในที่สุดเธอก็ทำได้สำเร็จ รู้เหม่งยิ้มออกมาด้วยความดีใจ1 ปีต่อมา ณ งานประกาศรางวัลภาพยนตร์ประจำปี ก่อนจะประกาศรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยม กรรมการได้เปิดวิดีโอหนังเรื่องต่างๆ ที่รู้เหม่งแสดงเป็นตัวประกอบ พ่อและแม่ของเธอซาบซึ้งใจในความพยายามของลูกสาวมากๆ มาโครขึ้นมาเป็นผู้ประกาศผล ซึ่งผู้ชนะในครั้งนี้คือรู้เหม่งนั่นเอง จากตัวประกอบที่ถูกคนอื่นดูถูก ในวันนี้เธอได้รับการยอมรับแล้วว่าเป็นนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี ทุกคนต่างแสดงความยินดีกับเธอ รู้เหม่งเข้าไปกอดมาโครด้วยความดีใจ และขอบคุณเขาที่คอยช่วยเหลือเธอ ก็จบลงไปแล้วสำหรับสปอยหนังเรื่อง The New King of Comedy ขอบคุณทุกคนที่รับชม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกรุ้งกริ้ง เพื่อไม่ให้พลาดเวลาที่มีคลิปใหม่ๆ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันเยอะๆนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ